ครบรอบ ห้า ปีเดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอย่าง BLACKPINK นะคะ ซึ่งเมื่อ สี่ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะสาวๆก็ได้เข้ามาใน vLive ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันด้วย แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ ที่ member แต่ละคนเนี่ยได้ทยอยอัปเดต ไอ จี Story เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ ห้า ปีของการเดบิวต์วง BLACKPINK นับตั้งแต่การปล่อยซิงเกิลแรกนะคะ Square One ในวันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันสิบหก ซึ่งทางด้านพี่ซูค่ะก็ได้แท็กหาสมาชิกแต่ละคนด้วยพร้อมบอกว่ายินดีกับการครบรอบ ห้า ปีของ BLACKPINK แล้วก็ Blink ของเรานะคะ ทางด้านน้องเลสก็มาโพสต์ต่อว่าอยู่ด้วยกันมา สิบ ปีแล้วนะเจนแชงชู รักมากๆเลยสุขสันต์วันครบรอบ ห้า ปี BLACKPINK ค่ะ Love you แล้วก็ทางด้านน้องเจนค่ะก็ได้มาโพสต์ภาพรัวๆหลายภาพเลยลงทาง ไอ จี Story กับ ห้า ปีแล้วรักพวกเธอทุกคนนะ รวมถึงเหล่า Blink คือของฉันด้วย พร้อมจัดรูปคู่น้องตลิสนะคะไปอีก สองภาพแบบเบาๆ ส่วนทางด้านน้องแชงค่ะก็ได้มาโพสต์ภาพกลุ่มนะคะรูปเดียวกันพร้อมกับการตกแต่งสุดน่ารักนะคะกับข้อความตัวใหญ่ว่า ห้า ปี ทีนี้กลับมาใน vLive ค่ะใครได้ดูสี่สาวกันบ้าง อันนี้บอกกันตรงว่าน่ารักเนาะเพราะเราเห็นสาวๆเขาได้อยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะคะก็คือดีงามมากเลยสงสัย วาย จี ได้ยินเสียงเรียกร้องนะคะจากทางแฟนๆก็เลยจัดให้เด็กๆเนี่ยมาไลฟ์สดพูดคุยให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันซะเลยนะซึ่งต้องบอกเลยว่าประทับใจมากค่ะดีมากๆเลยที่ให้สี่สาวได้มาเจอกับแฟนๆในวันนี้แล้วก็ยิ่งพอเห็นสี่สาวได้มานั่งไลฟ์พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมถึงยกให้เป็นวงนางแบบเพราะว่าแต่ละคนคือความสวยโคตรเป๊ะส่วนความทะเลนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาทีไรก็สนุกสนานโบ๊ะบะเฮฮาแน่นอนแถมสวมวิญญาณเด็กน้อยสามขวบมาให้พี่ๆเหล่าบลิงคือได้เห็นกันอีกแล้วก็สิ่งที่ขำที่สุดในวันนี้ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงเป็นตอนที่พี่ซูกับน้องเจนนะคะแซวตลิสน้อยตอนพูดภาษาไทยว่าโอ้เก่งไทยขึ้นปะเนี่ยไปเรียนมาหรือเปล่าพอได้เห็นเธอพูดไทยแบบนี้แล้วเนี่ยเธอเก่งไทยขึ้นมากเลยนะ อ่ะนั่นแหละค่ะความคนเกาหลีนะคะชมน้องลิซ่าคนไทยว่าพูดภาษาไทยเก่งขึ้นนะเนาะก็เลยสัมผัสได้นะคะว่าวงนี้เขาชอบแซวกันเขาชอบหยอกกันเป็นเรื่องปกตินะคะอ่ะก็เป็นว่าเป็นบรรยากาศนะคะที่อบอุ่นละกันแล้วก็ความน่ารักของสาวๆสำหรับวันครบรอบ ห้า ปีเดบิวต์พอของพวกเขาในวันนี้นะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอเอามาบอกเล่าให้ทุกคนรับฟังกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันค่ะถ้าใครอยากดูย้อนหลังทุกคนลองไปดูใน YouTube นะคะมีหลายช่องเลยที่นำคลิป vLive แบบ full มาลงย้อนหลังให้แฟนๆได้ดูกันนะยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ